ครับสวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสาม เอ่อ ธันวาคมครับ <laughs> ทีนี้ทีนี้นะฮะเมื่อวานเนี่ยก็มี นอกจากทรัมป์แล้วนะฮะนี่เลยนะฮะเราก็ต้องเจอนี่เลยนะ ในส่วนของรัฐบาลเองเนี่ยนะครับก็อยากจะเพิ่มความเข้มงวดนะครับในการป้องกันนะ ไฮไลท์หลักๆเลยก็คือเป็นความจำเป็นที่จะต้องเข้มงวดเพราะว่าถ้าไม่เข้มงวดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยที่รุนแรงกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้น การเข้มงวดไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจแย่นะฮะแต่การไม่เข้มงวดเนี่ยก็คือจะทำให้เศรษฐกิจแย่ในระยะยาวมากกว่านะครับนายกรัฐมนตรีท่านก็ไปยกตัวอย่างประเทศอื่นๆนู่นนั่นนี่นะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องการที่จะต้องมีการปิดร้านค้าร้านอาหารหรือมีการล็อกดาวน์เหมือนอย่างตอนมีนาเมษานะครับก็มีแค่จะเพิ่มมาตรการความเข้มงวดนั่นแหละนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการจำกัดการเข้าการออกหรือจำกัดเวลารวมไปถึงการจำกัดกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับนะฮะอาจจะต้องมีมาตรการที่จะมาจำกัดนะครับก็ตอนนี้ก็อยากจะโดยเฉพาะเรื่องของปีใหม่นะงานจัดการการจัดการปีใหม่ก็ยังอยู่ในการพิจารณาว่าต้องมีการงดไหมนะครับให้หลายๆที่ให้ความร่วมมือในการงดหรือเปล่านะครับก็ สรุปโดยสรุปแล้วเท่าที่อ่านเนี่ยก็คือจะขอเพิ่มความเข้มงวด นะครับในเรื่องการดูแลในเรื่องของมาตรการในการป้องกันนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดหวอนะฮะหรือเปิดสัญญาณว่าเฮ้ยจะต้องนำไปสู่เรื่องของการล็อกดาวน์นะฮะอย่างเต็มที่นะครับล็อกก็คงล็อกเป็นแค่บางจังหวัดคำว่าล็อกดาวน์ในที่นี้ก็ไม่ได้บอกว่าห้ามทำกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจนู่นนั่นนี่นะฮะก็ทุกคนก็ยังทำมาค้าขายได้นั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการ จำกัดเวลาในการเดินทางนะครับแล้วก็จำกัดบางธุรกิจแค่นั้นเองนะฮะอันนี้คือที่มันเกิดขึ้นดังนั้นนี่คือเป็นหนึ่งในสัญญาณที่ดีว่ารัฐบาลเลือกที่จะไม่ได้เล่นอะไรที่เข้มข้นเหมือนอย่างตอนมีนาเมษาที่ผ่านมานะครับ แล้วถ้าเราย้อนเวลากลับไปดูที่มีนาเมษานะ ผมก็เชื่อว่ารัฐบาลก็ได้เห็นบทเรียนบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ บทเรียนคือสิ่งคือผมเชื่อว่าหนึ่งอย่างแรกเราจะไม่ได้เห็นการล็อกดาวน์แบบเต็มรูปแบบนะมันคงเป็นล็อกดาวน์แบบ ล็อกดาวน์แบบบางๆอ่ะเป็นมาตรการเข้มงวดมากขึ้นแต่มันคงไม่ได้ถึงขนาดแบบปิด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 นะฮะปิดห้างปิดนู่นปิดนั่นปิดนี่นะเหมือนอย่างที่ทำเมื่อตอนมีนาเมษาเพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลน่าจะมีเหตุผลหลักๆเนี่ยอยู่สามข้อใหญ่ๆที่ผมเดานะนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเห็นบทเรียน บทเรียนเมื่อตอนมีนาเมษาคือการปิดเต็มรูปแบบแบบนั้นเนี่ย มันเป็นการเข้มงวดเกินความจำเป็นใช่ป่ะแต่คำถามคือทำไมรัฐบาลตอนนั้นต้องปิดมีนาเมษาเพราะว่าเห็นตัวอย่างจากใครเห็นตัวอย่างจากจีน เข้าใจป่ะ ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลเห็นตัวอย่างจากจีนว่าพอปิดล้อมอู่ฮั่นเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันเคลียร์เรื่องได้เร็วอ่ะแล้วมันกลับมารันเศรษฐกิจได้เร็วดังนั้นเนี่ยก็ใช้โมเดลแบบเดียวกันอย่างนั้นไงก็ปิดกรุงเทพ ปิดห้างร้านห้างลงทุกอย่างปิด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 ไปใช้โมเดลปิดยังจำได้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีบางจังหวัดอะนะครับบางจังหวัดที่อยากจะตั้งตัวเป็นเป็นเรียกได้ว่าตั้งตนเป็นเป็นอาณาจักรของตัวเองเนี่ยบางจังหวัดนึงเนี่ยถึงขนาดเลยนะ ตัวเองก็ไม่ใช่ผู้ว่านะถึงขนาดที่ประกาศเลยว่าเอ่อคนอื่นไม่ปิดแต่แต่กูขอปิดเองอะไรอย่างเงี้ยนะก็เรียกได้ว่าจังหวัดนั้นเขามีอิทธิพลนี่นะเขาก็ปิดนะมีการเรียกได้ว่าห้ามตรวจคนเข้าตรวจคนออกดูนั่นนี่เลยไม่รู้ดูยิ่งใหญ่มากนะฮะกลับมาอีกเรื่องนึงก็คือว่าเท่าที่ผมได้คุยกับคนในฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะฮะก็เขาก็ยืนยันนะนี่เป็นเหตุผลพิเศษข้อที่สี่เขาก็มองกันทุกคนนะว่าไม่จะไม่ได้ล็อกดาวน์แบบเต็มที่แบบเดิมก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นอ่ะเป็นบางจังหวัดเป็นมาตรการของแต่ละจังหวัดไปนะครับคงจะไม่ได้เข้มงวดเข้มข้นอะไรดราม่าแบบตอนเดือนมีนาเมษานะครับดังนั้น เราลองนึกภาพดูว่าแล้วตลาดหุ้นจะกังวลอะไร ใช่ปะเซ็ตจะกังวลกับอะไรนะฮะสิ่งนี้ที่เราต้องคิดนะฮะเซ็ตจะกังวลกับอะไร เซ็ตจะกังวลกับเรื่องของทุกคนต้องติดโควิดทุกคนติดโควิดแล้วเศรษฐกิจจะหยุดชะงักไหมมันไม่เป็นอย่างนั้นถูกป่ะเพราะว่าเราได้เห็นจำนวนการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยนะฮะตรวจ จำนวนการตรวจมากขึ้นแต่จำนวนของพบผู้ป่วยเนี่ยเริ่มเริ่มนิ่งละจากห้าร้อยเหลือสี่ร้อยเหลือสามร้อยว่าไปนะครับแล้วจะเห็นได้ว่าคนที่เจอกันเป็นจำนวนมากๆเนี่ยก็คืออยู่ในโซนรัศมีสองกิโล ที่ตลาดกลางกุ้งอ่ะสมุทรสาครแค่นี้แต่ถ้าวงรอบนอกไข่รอบนอกเปลือกไข่รอบนอกเนี่ยนะครับก็จะมีจำนวนพบที่บางขึ้นรวมไปถึงคนที่มีการเดินทางจากตลาดกลางกุ้งไปซื้อกุ้งไปซื้อนู่นซื้อนั่นก็แพร่ระบาดไปแต่ละจุดคำถามคือคนที่แพร่ระบาดไปแต่ละจุดที่กระจายออกมาตรงนี้จะเป็นตัวไปจุดระเบิดให้กับในจุดโซนๆนั้นๆเนี่ยมีการแพร่ระบาดอีกไหมท่านลองนึกภาพดูว่าจะเป็นบ้างผมบอกบอกได้คำเดียวเลยว่าโอกาสอ่ะมีการแพร่ระบาดอ่ะมีแต่มันไม่ใช่ในวงกว้างแน่ๆแม้ว่าจะกระจายออกมาจากกลางกุ้งนะเพราะอะไร เมื่อวานดูข่าว มีมี มีเรียกได้ว่ามีคนเนี่ยนะครับที่เดินทางนะฮะออกจากสมุทรสาครเนี่ยแล้วกลับไปที่จังหวัดบ้านเกิดตัวเองใน ในอีสาน พอกลับไปที่บ้านเกิดในอีสานปุ๊บปรากฏว่าอสมอสมก็คืออาสาหมู่บ้านเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยยูมาจากพื้นที่นี้นี่หว่ายูไม่ยอมกักตัวนี่หว่าอสมควบคุมนะฮะแล้วก็ผลักดันให้ออกไปอยู่นอกหมู่บ้านนะไปอยู่ท้ายนะไปอยู่ท้ายทุ่งทุ่งนาแล้วก็คือต้องกักตัวก่อนนะฮะแล้วก็เรียกให้สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยมาตรวจทันทีนะครับจะเห็นได้ว่า ระบบของอสมบ้านเราเนี่ยมันเข้มแข็งนะฮะไม่ธรรมดาแล้วบอกแล้วว่าคนไทยขี้กลัวนะครับมันจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับผมเองเนี่ยก็จะกะจะไปแพร่นี่ยังน่ากลัวเลยนะน่ากลัวตรงไหนเพราะกลัวอสมแพร่นะฮะคุมไม่ให้เราทำอะไรเลยแล้วก็ต้องอยู่ตรงนั้นเนี่ยสิบสี่วันนะครับอยู่กับที่นะฮะห้ามไปไหนนะฮะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าเวลาเราอาจจะเห็นการเคลื่อนย้ายคนนะจากจุดนี้ไปยังจุดนี้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะด้วยลักษณะ culture ของคนไทยเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปอยู่ดีไม่ได้ไปในที่ที่ทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเช่นไปอยู่ในสนามมวยไปอยู่ในสถานบันเทิงหรือไปอยู่ที่ที่ทุกคนมีความประมาทโดยพร้อมเพรียงกันเนี่ย มันก็จะไม่ได้เกิดการระเบิดเถิดเทิงขึ้นนะครับผมเลยประเมินว่าภาพของการที่พบผู้ป่วยโควิดเนี่ยมันก็จะซาไปเรื่อยๆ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 คือจะมีอยู่เรื่อยๆนะแต่เราจะชินนะฮะในขณะเดียวกันอีกความกังวลหนึ่งคือเรากังวลว่าจะมีการล็อกดาวน์ครั้งใหญ่เนี่ย นะฮะในเมื่อข้อแรกมันเริ่มเห็นภาพการคุมโรคได้บ้างเนี่ยนะครับ การล็อกดาวน์ครั้งใหญ่ก็ไม่น่าเกิดขึ้นแล้วรัฐบาลเองก็ดูเหมือนจะส่งสัญญาณออกมาแล้วว่าจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นมันไอความกังวลสองเรื่องนี้แพร่ระบาดกับเรื่องของล็อกดาวน์เนี่ย พอมันผ่อนลงเนี่ยตลาดหุ้นมันควรจะต้องเป็นยังไงท่านลองนึกภาพเอาสิและที่เราลงมาแปดสิบจุดเรื่องจากมีการ force sell เรื่องจากมีความกลัวเรื่องนี้เนี่ยมันควรจะต้องเป็นยังไงต่อนะครับเรามาลองนึกภาพกันนะฮะทีนี้เนี่ยผมก็ไปเอาตัวอย่างจากงานของ เอส ซี บี เอส จริงๆแล้วอยากจะเอามาฉายเมื่อวานนะฮะแต่ลืมนะฮะงานของ เอส ซี บี เอส นะครับเมื่อวันเขางานเขาออกมาเมื่อวันก่อนเนี่ยคือว่าไปดูแต่ละประเทศนะครับเวลาเจอเจอ second wave เนี่ย week แรกหนึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยมันจะต้องลงอยู่แล้วนะฮะ สัปดาห์แรกเนี่ยคือมีอันนี้คือ ที โอ พี ไอ เอ็กซ์ เป็นดัชนีของญี่ปุ่นนะฮะไม่ใช่นิเคอิแต่ว่าก็เป็นอีกดัชนีหนึ่งที่เอามาใช้งานได้นะครับ ที โอ พี ไอ เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็มีสีเหลืองก็คือของเกาหลี เค โอ เอส พี ไอ แล้วก็จะมีของ เอส แอนด์ พี เมื่อเจอ second wave เนี่ยสัปดาห์แรกมันจะลงเยอะครับแต่มันจะลงเพียงแค่สัปดาห์เดียวสัปดาห์เดียวใน week ที่สอง week ที่สาม week ที่สี่เนี่ยมันจะฟื้นกันโดยเฉลี่ย นะครับ week ที่สามอาจจะมีการปรับลดลงมาบ้างนะแต่ว่าโดยรวมแล้วคือฟื้นน่ะ มันจะลงแค่สัปดาห์นี้คำถามก็คือไทยเนี่ยนะฮะลงไปเยอะมาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมเราลงเยอะกว่าชาวบ้านเขาก็เอาก็ก็เราเล่นขึ้นมาเยอะในช่วงระยะสั้นขึ้นมาสองเดือน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะขึ้นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนบวกกับตอนต้นธันวารวมแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะลงทั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่มันก็จะเป็นอะไรไปใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วเมื่อวานฟื้นขึ้นมา หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แปลว่ารวมสองวันลบไป สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะเอ่อลบไปประมาณราวๆ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้เคียงกับอะไรใกล้เคียงกับ เกาหลีนะเฉลี่ยแล้วในสัปดาห์แรกก็จะลบประมาณเนี้ย สามเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วก็จะไปฟื้นตัวในสัปดาห์ถัดไปนะครับดังนั้นภาพที่เห็นก็เป็นตัวยืนยันว่าเมื่อเราเจอ second wave เราตกใจ เมื่อเราปรับตัวได้ทุกๆอย่างก็จะค่อยๆผ่อนคลายขึ้นนะครับก็ลองนึกภาพดูว่าเราควรต้องทำยังไงกับพอร์ตเรากับหุ้นเราวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ